โอเคเรามากับไกด์ปกป้องนะครับ มาดูหุบป่าตาดกัน เห็นนะไกด์ปกป้องกำลังนำไปนะครับ พามาดูนะเพื่อนจะเห็นเนาะ
อุ้ยมันเหมือนรอยเท้า
เป็น ภูเขาหินเนาะเพื่อนๆดูโอ้เป็นรอยแล้วก็มีป่าเหมือนป่าเก่าป่าโบราณ
อาเจ๋งครับ อาเจ๋งมันเหมือนรอยเท้า
เนี่ยดูเท้า
อุ้ย
ไดโนเสาร์เลยอะ
โอ้รอยเท้าใหญ่มาก
รอยเท้าไดโนเสาร์
โอ้ไกด์บอกว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ เพื่อนๆใช้วิจารณญาณกันนะ เนี่ยนะเพื่อนๆดูสภาพป่านะมันเป็นป่าเก่าอะ แล้วก็มีหินอยู่ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ก็สวยนะ
อืม
แดดส่อง
ไปเดินไป โอเค ไกด์เดินนำอยู่นะครับ ไปนี่ครับเพื่อนๆไกด์บอกว่าฮิปโปตายอยู่ในนี้
โปตาย โปมันก็หนีแล้ว
เป็นก้อนหินแล้วนะครับ เพราะมันผ่านมานานมาก
อันนี้คือกระดูกเหรอ
นี่คือกระดูกอะไร
กระดูกไดโนเสาร์
กระดูกไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆ อุ้ยนั่นคืออะไรครับ
อันนี้คือมันแตกแล้ว
อะไรครับ มันแตกทำไมมันถึงแตก
เพราะว่ามันไม่ได้โดนน้ำ
เพราะมันไม่ได้โดนน้ำ
ใช่มันก็เลยแต่ก
ใช เพราะว่าฝนไม่ตก มันแห้งก็เลยแตก
โอ้เนี่ยนะ ถ้าเราไม่กินน้ำเยอะๆ เราก็จะแตกแบบนี้นะครับ ใช่ไหมอ่ะ โอ้
พอแล้ว
พอแล้วไป เดี๋ยวมันเดินสะดุด นะกบให้เขาก่อน โอเค ไป
วิ่งรอยเท้าไดโนเสาร์อีกแล้ว
โอ้ย สะดุดสะดุด
รอยเท้าไดโนเสาร์อีกแล้ว
ไป
ไปไหมเองอ่ะกลับ เออไปดิ
อุ้ย
ไปเลย แม่ไม่ว่าหรอกลูกไปเลย
ลูกอย่าไป
ไม่มีอะไรหรอก มันเป็นทางอย่างเงี้ยแต่มันมืด
ยังไม่เอาอ่ะ
ไป
ไปกลับไป
ไป ไปดูไปดู
ขอไปดูก่อน
อยากไปดู
โอ
ไม่เอาไม่เอาไป
้ โหน่ากลัวมาก อันนี้มีอะไร
ทางตันนะ
แต่ลุงดูก่อนเลย โอ้
ไม่ปล่อยอ่ะ
ไป
ขอดูก่อน
ลักษณะป่านะเพื่อนๆเดินไปก็หอบเหมือนกันนะที่นี่
ไป ต้นตัดออก
โอ้เสียงมันกลวง <laughs> มันกลวงอะครับ
เหมือนระฆัง
โอ้
เราต้องไปทางไหน
เนี่ยเดินไปเลยทางซ้าย
คออางอทางซอไอเลี้ยวซ้ายไม่โทรซ้ายทาง
ไปเลย เก่งมากโอ้สะกดคำว่าทางซ้ายเป็นแล้วป.1 โอ้สุดยอดครับไกด์
เก่งมาก ปหนึ่ง
ทางซ้ายกับทางขวา
สุดยอด
ดูทิศทาง
ไป โอ้โหดูไม้เป็นสีทองอะนะเพราะแสงมันเข้ามา
คอ อางอทาง ขอ ขอ
ขออะไร
ขอบออา
ขอ อา ขวา ทางขวา
สุดยอดเก่งมากนะครับไกด์ของเรา โอ้สวยมาก เนี่ยเพื่อนดูลักษณะใบ
อันนี้คือต้นตาด
อุ้ย ลาบูบูมาเที่ยว
นายลาบูบูมาเที่ยว
ลาบูบูมาเที่ยว
โอ้เนี่ยเพื่อนดูข้างบน โอ้ ไป ไป
กระดูกไดโนเสาร์จริงมะ เออ ป้าบอกแล้วมันมีไดโนเสาร์
เฮ้ยอ่านป้ายไปอ่านป้าย
โอ้ยสุดยอด้
โอ ยอ่านป้ายแล้ว
ป.1อ่านป้ายได้แล้วเหรอไป ดูสิ
ไหนอ่านว่าอะไร
อุ้ย
ป่า
กิ้งกือ
โอ้ยนี่คือกิ้งกือมังกรสีชมพูคือไม่เคยเห็นเลยลักษณะเพื่อนเพื่อนดูนะ
จริง มันมีไหมอ่ะ
เนี่ยเขา
เราต้องแอบดูอ่ะ
มันเป็นสัตว์ที่พบที่นี่เท่านั้นนะคืออย่างที่ผมบอกว่าหุบป่าตาดมันแยกจากพื้นที่สภาพแวดล้อมอื่นใช่ป่ะมันก็ต้องเกิดสัตว์ชนิดใหม่ขึ้นมาเพื่อแบบปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมมันเนี่ยแต่เขาบอกว่าค้นพบที่นี่แล้วมี
ปี ทุกปี
ใช่มี
ของทุกปี
ที่แห่งเดียวในโลกหมายความว่าทั่วโลกเนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวที่มีกิ้งกือมังกรสีชมพู
ดู
ก็คือถือ
กลัวไหม
พบได้ในช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกาของทุกปีนะครับ
กลัว ไป
มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะ โอ้สุดยอดมาก
ไปสิ
เราต้องเจอตัวจริง
เจอตัวจริงอ้าว
ถ้าเราเจอตัวจริง ป้องต้องชี้ให้ดูว่าอันนี้กิ้งกือมังกร
ต้องขอ
โห เจอแค่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะครับในโลก
ป้อง
คือถ้าทุกคนอยากเห็นตัวเนี้ย
เคยเอาเลื่อยตัดต้นไม้ที่บ้านป้องมันเหมือนเลือดไอ้ไหนเนี่ย
ไปดูที่ไหนไม่ได้คือดูมาที่นี่เท่านั้น โอ้ยแล้วอย่าไปตัดมันสิ
มันคือมังกร
มังกรมีด้วยเหรอหนุ่ม
ใช่ กลับมาหาพ่อ
กลับมาแล้วนะครับ เพื่อนๆดูวิวเนาะ มันคือต้นไม้ที่ขึ้นแซมๆระหว่างหินนะ คือน้ำมันน้อยมากพื้นก็แตกอะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ขึ้นเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่ใช้น้ำค่อนข้างน้อยนะ
ต้องอยากขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
สัตว์ที่ อยู่ที่นี่มันก็เลยต้องปรับตัวนะครับ เพื่อให้อยู่ได้
อาเจ๋งป้องขอขึ้นตรงนั้น
ได้ไปเลย
อ่ะ
ระวังอ่ะเบาค่อยๆขึ้น
ไป
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ เขาห้ามเดิน มาดูได้อย่างเดียว ไป
โอเค มีป้ายด้วย โอ้ อันตรายไหม ข้างล่างมัน เป็นเหว
นาคีรอคอยม่านหินย้อยช้างร้อยเผือกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูข้างหน้านะ มันก็เหมือนเป็นรูปช้างอะ อ๋อ
ไหนช้าง
เหมือนตัวช้างอะ
ไหนช้าง
เนี่ยตรงหินอะเห็นไหมเป็นตัวช้างแล้วก็เป็นหัวมัน
เออ ป้องเห็นไหม เห็นช้างไหม
มันก็เลยเป็นช้างร้อยเชือกนะครับ
เนี่ย
ตรงนี้
บอกแล้วอ่ะ
กลัวเหรอ
จับมือ
กลัวอะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วก็เป็นม่านหินย้อยอยู่ข้างบนเนาะ
ไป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  ไป